ปาใส่พื้นหนึ่งทีแล้วก็หมัดยางยืด พิสตัล ทีโอ้โหนี่คือต่อได้ทุกคนโอเทวาสามารถหมัดปืนช้าง elephant gun โอเคทุกคนคือวันนี้เนี่ยผมทำการมาเสริมกำลังฮาคิหุ้มเกาะ จากนั้นก็เกียร์ห้า ร่างนี้กลับมาครับทุกคนผมบอกเลยว่าร่างนี้เนี่ยถือว่าเป็นร่างที่โจมตีแรงที่สุดในเกมแล้วนะตอนนี้และคู่ต่อสู้ของNiKAเนี่ยคือสี่จักรพรรดิแชงครับทุกคน
มาทักทายฉันหรือไง
โอเคทุกคนแชงเนี่ยถือว่าตีแรงสุดในเกมนะดูดาบกีฟอร์มันถือดิทุกคนมันฟันทีนึงครึ่งหลอดอะบอกเลยและผมไม่แน่ใจนะว่าเกียร์ห้าเนี่ยจะไหวหรือเปล่านะแต่ผมไม่หยองแน่นอนนะเพราะว่าผมทำการปรับบิมมัมแล้วก็หนวดขาวมาเรียบร้อยฮะจะเป็นยังไงก็ไปรับชมเลยดีกว่าทุกคนปะเกียร์ห้าเนี่ยอยู่ได้ไม่นานทุกคนผมบอกนะว่าเกียร์ห้าหมดเนี่ยคือมีรู้เรื่องนะบอกตรงโอเคมาเป็นร่างธรรมดาก่อนแล้วกันซึ่งตัวช่วยในครั้งนี้เนี่ยคือแอปเปิลทองสามสิบลูกแล้วก็ผลไม้ในตำนานเนี่ยหนึ่งลูกฮะทุกคนซึ่งผลไม้ในตำนานเนี่ยคือจะช่วยเพิ่มเลือดของเรานะผมกินหนึ่งทีปุ๊บจากเลือดหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยจะเป็นสามร้อยยี่สิบสี่นะคือเราเลือดแค่หนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยคือไม่ไหวนะบอกตรงเจอเทวาอาสารทีนึงเนี่ยคือลงไปนอนแน่นอนนะบอกเลยจะเป็นไงก็ไปรับชมเลยดีกว่าทุกคนไป let's go และก่อนรับชมเนี่ยขอฝากทุกคนเนี่ยช่วยการกดไลค์กดติดตามช่อง JetZeroOMG ด้วยนะครับผมโอเคไปเลยนะฮะขอรอเกียร์ห้าแป๊บนึงนะเพราะว่าเกียร์ห้าเนี่ยเรากลับร่างแล้วคือมันรอนานฮะทุกคนระหว่างรอเกียร์ห้า cooldown เนี่ยผมขอการเปลี่ยนแชงคนใหม่ฮะเพราะว่าแชงตัวนี้เนี่ยเลือดไม่เต็มฮะโอเคมาเอาแชงคนใหม่มาโอเคเกียร์ห้ามาแล้วฮะทุกคนโอเคมาเกียร์ห้า มาแล้วทุกคนนี่ไงนี่กลับมาละมาผมใส่เลยแล้วกันนะไม่มาพูดมากนะทุกคนมาไปก่อนแล้วเปลี่ยนทุกคนมาใส่ฟ้า ปาใส่พื้นหนึ่งที่ป้อง โอเคโดนครึ่งหลอดนะจากนั้นก็กมกมโนสตาร์เป้าหนึ่งทีโอเค หมัดรัวยังยืดอุ้ยเทวาสามา หมัดรัวยังยืดต่อยรัวๆนะแชงไหวหรือเปล่า เฮ้ยเทวาสามาเมื่อกี้ จากนั้นก็หมัดยางยืด พิสตัล นี่ไงเบลล็อกขึ้นมาโอ้จะตายว่ะทุกคนสายฟ้าปาไปโอเคหนึ่งที โอ้โหโคตรแรงหมัดสตาร์โอ้เทวาสามารถปาหนึ่งทีโอเคเปลี่ยนเกียร์ก่อนทุกคนเดี๋ยวค้างเฮ้ยเทวาสามารถหลบโอเคผมไม่เปลี่ยนเกียร์เนี่ยคือค้างนะผมบอกเลยเฮ้ยมาแล้วไปวน โอเคหลบได้ เรียบร้อยแล้วคนตายนะรอบที่หนึ่งถือว่าตึงนะทุกคนคือเราต้องรอเกียร์ห้าแล้วทุกคนสู้ต่อเนื่องไม่ได้นะข้อเสียของเกียร์ห้าเนี่ยคือมันตีแรงก็จริงฮะทุกคนแต่คือมันรอนานนะกว่าจะเปลี่ยนร่างได้ก็รอไปห้าทีอ่ะทุกคนโอเคกินก่อนอ่ามาเกียร์ห้ามาทุกคนโอเคมาแชงลาก่อนนะเกียร์ห้ามา มาแล้วพระเอกมาแล้วมางั้นขอเปิดด้วยหน้าคนยากเลยแล้วกันคนยากมาแล้วโอเคมาเหยียบแชงทุกคนเหยียบหนึ่งที เหยียบแชงโอ้ ไม่ไหวไม่ไหวรอบนี้ไม่ไหวรอบนี้เป้านิ่งไม่ไหวไม่ไหวโอเคมาโอ้คาวุสลีมาครึ่งหลอดหมัดปืนสตาร์โอเคตีหนึ่งทีหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนเดี๋ยวมันจะพุ่งมา โอเคเทวาสามมาหมัด Gatling gun ต่อยไปอ่าต่อยไปต่อยไปอันนี้คือต่อได้ทุกคนโอเทวาสามมาเอาปีศาจเลยแล้วกัน หมัดปืนช้าง รอช้าก่อนรอช้าก่อน Elephant gun ป้องเรียบร้อยทุกคนแชงตายผมก็ขยับไม่ได้เหมือนกันผมขยับไม่ได้ทุกคนถ้าเกิดว่าผมใช้ท่าสุดท้ายเนี่ยคือจะเป็นสภาพนี้นะทุกคนคือแบบคนแก่ทุกคนเดินไม่ได้นะหมดสภาพแล้วทุกคนเหมือนอนิเมะเลยกินแอปเปิลทองก่อนไม่รู้ว่ามันเพิ่มเกรดตัวนี้ให้หายไปเร็วหรือเปล่านะถ้าตามในอนิเมะเนี่ยพี่ซารุเนี่ยเอาอาหารให้ลูฟี่ที่อยู่ในร่างนี้ทุกคนเพื่อไปสู้กับแซนเทิร์นนะอาหารจะช่วยได้ผมใช้ได้แต่ฮาคิสังเกตฮะทุกคนรับรู้ว่ามีใครอยู่ไหนบ้างอ่าตอนนั้นมีประมาณห้าคนสินะตอนนี้ต้องรอเวลาทุกคนเหลือขีดเดียวแล้วเหลือขีดเดียวแล้วผมจะได้ใช้ฮาคิแล้วฟื้นคืนมาลูฟี่ฟื้นขึ้นมา เรียบร้อยทุกคนขึ้นมาละโอเคแล้วมาดูของรางวัลดีกว่าทุกคนว่าได้อะไรบ้างนะจากแชงป้านหนึ่งทีโอ้ได้เสื้อโครงของแชงมาทุกคนอ่าแขนเดียวกิฟฟอนโอ้ใช่เลยทุกคนมาใช้ฮาคิก่อนคาวุซารี่นี่เลยถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้ฮาคิราชันเนี่ยคือเราจะใช้ท่าไม่ได้ทุกคนโอเคฮะแล้วก็ได้เหล้าของแชงมาทุกคนแด่แชงโอเคกินเรียบร้อยโอ้ยเมาเมามาทุกคนโคตรเมาอ่ะอ่าเดินเซไปเลยขอทำการเอาของที่ระลึกใส่แล้วกันนะเอานี้เลยค่าหัวแชงดาบอาวุธของแชงโอเคก็กลุ่มโจรของแชงนะก็เสื้อคลุมมาเสื้อคลุมเราไม่ใส่ทุกคนโอเคเสื้อคลุมแทนของปีศาจเรียบร้อยทุกคนโอเคคู่ต่อสู้ต่อไปเนี่ยคือไคโดแน่นอนนะไคโดสู้ NiKA เดี๋ยวก็รู้กันฮะทุกคนว่าใครจะตึงกว่ากันนะผมรอโรเจอร์อยู่ฮะทุกคนผมบอกเลยว่าโรเจอร์เนี่ยคือต้องมันแน่นอนนะงั้นวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปนะฮะบ๊ายบายทุกคนคลิปนี้ก็อาจจะสั้นหน่อยนะทุกคนเพราะว่าเกียร์ห้าเนี่ยคือมารอนานจริงนะเกียร์ห้า มาทุกคนเกียร์ห้าเรียบร้อยนะมาผมจะขอใช้ท่านี้ไปฉายทุกคนดูแล้วกันนี่คนสายฟ้ากับสายฟ้ามาปาลงไปป้องอย่างนี้โอเค แล้วก็ท่าที่ผมใช้ปีศาจคือ นี่ทุกคน ปาขึ้นไปบนฟ้า มาปืนช้างยังยืดเรียบร้อยทุกคนลงไปนอนเหมือนเดิมนะโอเคฮะบ๊ายบายทุกคน